สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้นะคะ โรสจะชวนพี่น้องนะคะ มาปลูกหรือว่าเพาะพันธุ์มะระจีนอีกหนึ่งรอบจ้ะ น่าเสียดายพี่น้องจ้า ที่คลิปก่อนโรสได้เพาะเมล็ดนะคะ ของมะระจีน ที่ผ่านมาก็เกิดอย่างดีจ้ะพี่น้อง ด้วยความที่ว่าอากาศพี่น้อง อากาศกลับมาหนาวเย็นติดต่อกัน 4-5 มื้อพี่น้องจ้า เฮ็ดให้หน่อหรือว่าต้นอ่อนของมะระของโรสจ้ะ เกิดการเสียหายนะคะพี่น้อง บ่มั่นใจ บ่ฮู้ว่าสิใหญ่หรือเปล่า ก็เลยบ่ไว้ใจพี่น้องจ้ะ กลับมาปลูกใหม่อีกรอบหนึ่งจ้ะ รอบนี้ใช้เมล็ดพันธุ์ 10 เมล็ดนะคะ หลังจากที่โรสแช่น้ำเพิ่นไปคืนหนึ่งนะคะพี่น้อง บาดนี้โรสก็จะมาลงดินเพาะกันเริ่มต้นใหม่จ้ะพี่น้อง น่าสงสารตัวเองหลายพี่น้องจ้า ไม่เป็นไรนะคะ ความพยายามเราอยู่ที่ไหน ความพยายามมันก็จะต้องสำเร็จจักมื้อหนึ่งละพี่น้อง ลองผิดลองถูกกันต่อไปนะคะพี่น้องจ้า มา บาดนี้โรสก็จะมาปลูกมะระของโรสต่อไปนะคะพี่น้องจ้า มะระที่เราแช่น้ำไว้แล้วเนาะ ก็จัดการปลูกลงไปใหม่ค่ะพี่น้องคะ ปลูกลงไปใหม่นะคะ อยากกินมะระเหมือนปีที่แล้วนะคะพี่น้องจ๋า ปลูกเองกินเอง โอ้ย แซ่บพี่น้อง มะระจีนนะคะ เวลาถึงฤดูกาล ฤดูร้อนมาแล้วนะคะ ถ้าปลูกได้พี่น้องจ๋า ดีต่อใจหนักหนา เพราะว่าปีที่แล้วที่โรสปลูกมะระจีนนะคะ ดีต่อใจแฮงส่ำใดแฮงแล้วพี่น้อง เพราะว่ามะระจีนนะคะ เพิ่นบ่ได้กินแต่ยอดอย่างเดียวพี่น้องจ๋า เพิ่นก็ได้กินหน่วยนำ ทีแรกที่โรสปลูกอะ โรสก็ว่าโรสสิได้กินตั้งแต่ยอดของเพิ่น บ่คิดว่าเพิ่นสิเป็นหน่วยพี่น้องจ๋า เพิ่นเป็นหน่วยค่ะ ก็เลยดีต่อใจหลายปีที่แล้วได้กินเทิงหน่วย ได้กินเทิงยอดมะระจ้ะ แล้วก็อร่อยจ้าพี่น้องจ๋า นี่ปีนี้ก็ติดใจก็พยายามที่จะปลูกมะระจีนอีกครั้งหนึ่งให้ได้นั่นเองจ้ะพี่น้องจ๋า ในการปลูกมะระของเราก็จะมีอุปสรรคบ้าง อิหยังบ้างละจ้ะพี่น้อง แต่เราไม่มีทางท้อจ้ะพี่น้อง ปลูกต่อไป <laughs> โอ้ย ตาลิโตนเจ้าของนะคะ บ่เป็นหยัง ก็ปลูกมันต่อไปจ้ะพี่น้องจ๋า บ่ได้หนักได้หนาหยังนะคะ ความอยากกินของเรานั้นทำให้ยังมีความพยายามต่อไปจ้ะพี่น้อง ชีวิตง่ายๆในต่างแดนจ้า อยากกินหยังก็ปลูกอันนั้นละพี่น้องจ้า แล้วก็คลิปก่อนนะคะ ที่โรสปลูกมะระจีนไปเนาะ ใช้เวลาทั้งหมดอยู่ 5 วันเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเที่ยวนี้บ่รู้ว่าโรสสิใช้เวลาจักมื้อเด้อพี่น้อง มันอยู่ที่อากาศนำเด้จ้ะ และคราวนี้โรสก็จะเอาเขาไว้ตรงนี้พี่น้อง สิเอาเพิ่นไว้ตรงนี้จ้ะ สิบ่ให้เพิ่นไป ไปตรงอื่นนะคะ เพราะว่าบรรยากาศตรงเนี้ยยังคงมีความอบอุ่นนะคะ พี่น้องจ๋า เพิ่นยังมีความอบอุ่นอยู่นั่นเองนะคะ โรสก็จะปลูกเพิ่นไว้ในนี่ละจ้ะพี่น้องจ๋า เรียบร้อยในการลงดินเนาะ พอลงดินแล้วก็ฉีดน้ำใส่พี่น้องจ๋า ฉีดน้ำใส่ให้ชุ่มเลยจ้ะ นี่คือวิธีการเพาะพันธุ์ของเราอีกรอบหนึ่ง หลังจากคราวที่แล้ว เพิ่นเกิดดีเด้พี่น้องจ๋า เพิ่นเป็นหน่อเป็นหยังขึ้นมาดีแล้วเรียบร้อย คือจั่งที่โรสถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนั่นล่ะ แล้วก็ผิดพลาดทางเทคนิคตรงบรรยากาศนะคะ เพราะว่าอยู่ทางเยอรมันนะคะพี่น้อง อากาศเพิ่นยังหนาวอยู่นั่นเองจ้ะ ก็เลยเฮ็ดให้ต้นอ่อนของมะระของโรสนะคะ เกิดการเสียหายเนาะ แบบว่าเหี่ยวลง เหี่ยวลงไปซื่อๆ เลยพี่น้องจ๋า โรสก็เลยบ่ไว้ใจจ้ะ บ่ไหวแล้วค่ะ ใจบ่ดีนะคะพี่น้องจ๋า ก็มากล้าใหม่เนี่ยค่ะ เรียบร้อยเลยจ้ะ ในการกล้าของโรสนะคะพี่น้องจ๋า พอได้แบบนี้แล้วเรียบร้อย โรสก็จะคลุมเพิ่นไว้นะคะ หาอะไรมาครอบ โรสก็จะใส่ฝาตัวนี้จ้ะ ฝาครอบนะคะ เพื่อให้เพิ่นไม่ได้เจอกับแสงอะไรเลย เพื่อที่จะหนึ่งก็คือบ่ได้เจอกับความเย็นเลยพี่น้องจ๋า แล้วก็สองให้เป็นที่ทึบนะคะ เพื่อที่เพิ่นจะได้แทงหน่อขึ้นมาได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันในคลิปหน้านะคะ ว่ามะระจีนของโรสนั้นสิได้กินบ่รอบนี้พี่น้องจ๋า คลิปนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเอฟซีสู่ผู้สู่คนเด้อ เดี๋ยวตามไปเบิ่งนำกันในคลิปหน้านะจ๊ะ ว่ามะระของโรสกี่วันถึงจะเกิดจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ขอบคุณสู่ผู้สู่คนจ้า สวัสดีค่ะ